ด้วยคนคนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่น่ารักนะ ด้วยไพ่ของเขาเนี่ยเป็น Knight of Cup เป็นคนที่น่ารักอบอุ่น มองโลกในแง่ดีมาโดยตลอด แต่ที่ผ่านมาเขาเจอคนที่ทำให้เขาอะจะต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าจริงๆแล้วความรักอะมันอาจจะไม่ดีจริงก็ได้ มันอาจจะไม่ได้สร้างความสุขให้กับเขาก็ได้ เขาหมายถึงตัวเขานะ ไม่ได้หมายถึงคนอื่น เพราะด้วยประสบการณ์ที่เขาได้เจอมา คือความผิดหวัง ความเสียใจ บางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นแบบคิดมาก สิบดาบเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายกับคนคนหนึ่งที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้อะ แต่ด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีอยู่แล้วอะ Knight of Cup เนี่ย ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใคร แต่โดนทำร้ายมาโดยตลอด แล้วเขาก็มองถึงว่าสักวันหนึ่งอะ ถ้าเขาหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมตรงเนี้ย ชีวิตเขามันน่าจะดีขึ้น และข้อดีของเขาก็คือ การที่เขาอะพอจบกับอะไรแล้ว ไม่มีการที่จะต้องหวนคืนละ ไพ่ของเขาก็คือ Chariot การไปต่อข้างหน้าเลย เพราะอะไร มันไม่มีทางหรอกที่แก้วมันร้าวไปแล้วอะ มันจะกลับมาสานสัมพันธ์กันได้ หรือมาต่อกันติด หรือถ้าใช่อ่ะ มันก็คงจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ถ้าดีมันต้องพยายามปรับกันแล้วอ่ะ <coughs> ซึ่งดูจากเหตุการณ์เนี้ย มันปรับกันมาหลายต่อหลายครั้งละ โดยที่ตัวเขาอ่ะพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่สิ่งที่เขาได้รับก็คือการถูกสบประมาทบ้าง การถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินบ้าง หลายอย่าง ไม่ได้ดูดีในสายตาของคนรักหรือคู่รักของเขาเมื่อในอดีตเลย หรือแม้กระทั่งคนรอบข้าง จะโดนตำหนิโดนว่าเสมอเสมอ กว่าเขาจะออกมาได้เนี่ยก็สาหัสสากรรจ์น่ะ สิบดาบ ห้าดาบ ห้าเหรียญอย่างเงี้ย ต้องอาศัยความอดทนสักเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็จะต้องฟันฝ่าออกมาให้ได้อะ แต่เขาเป็นเลือดนักสู้นะ ด้วยไพ่ Chariot แล้วก็ Knight of Cup อะ คิดแหละว่า เออ มันอาจจะเป็นเคราะห์กรรมของเราแหละ ที่เราจะต้องประสบพบเจอ ยังไงซะ ขอให้มันหลุด ขอให้มันพ้นไป อะไรที่มันไม่ใช่ของของเราก็ให้เขาไป หรือมันเป็นของของเรานั่นแหละ แต่เขาอยากได้ก็ให้เขาไป เพื่อมันจะได้จบจบไป ไม่งั้นชีวิตของเขามันไม่ได้ไปต่อแน่ และมันก็จะบั่นทอนให้สุขภาพกายสุขภาพใจของเขาอะแย่ อืม เขาเคยที่จะหันหลังให้กับคุณอะหลายครั้งละ เพราะอะไรอ่ะ เพราะความกลัวเมื่อในอดีตอ่ะ มันโผล่ขึ้นมาทุกครั้งเมื่อเวลาพูดคุยกับคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไปทำร้ายเขานะ แต่ด้วยภาพจำอะไรต่างๆที่เขาเคยเจออ่ะ มันทำให้เขาอ่ะ พอเวลาที่จะเข้าได้เข้าเข็มกับคุณใช่ไหม หมายถึงว่าพูดคุยแล้วมันกำลังที่จะมีทิศทางการได้ไปต่ออ่ะ แล้วก็จะต้องหยุดกลับมาเริ่มต้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนบางครั้งทำให้ตัวของคุณอ่ะรู้สึกเป็นแบบเสียใจนะ ทำไมเหรอ ฉันไม่ดีพอหรือเปล่า เออ ทำไมเขาถึงไม่คิดที่จะจริงจังกับเราสักทีนึง หรือเดินหน้าในความสัมพันธ์ หรือแค่เข้ามาหยอกหยอกเอินเอิน เบื่อแล้วก็ไป ไปเรื่อยๆ บางครั้งคุณแอบคิดแบบนั้น แล้วก็แล้วว่าน้อยใจ แต่ถ้าดูตามหน้าไพ่เนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ในใจของเขาอ่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้ว่าความกลัวของเขาก็ยังมีอยู่ แต่ด้วยตัวของคุณ คุณก็เป็นอะไรที่ก่อนจะน้อยใจถึงทุกวันเนี้ย คุณก็ไม่ถอยเหมือนกัน คือคล้ายๆกับว่า คุณก็ใช้ความน่ารักความดีของคุณน่ะ ในการที่พูดคุยกับเขา เข้าอกเข้าใจเขา เหมือนกับตัวของคุณน่ะ มันผ่านเรื่องจบ เรื่องแยกอะไรเนี่ย มาหลายต่อหลายครั้งอ่ะ จนมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความเข้าใจในมุมมองของเขาอะ ดูออกแหละว่าคนคนนี้ใบหน้าของเขาอมทุกข์นะ เวลาคุณพูดคุยกับเขาเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่า ในตาเขาออกเศร้าๆ เขาน่าจะมีเรื่องบางอย่าง ซึ่งติดค้างอยู่ในใจ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายขนาดนั้น เพราะเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง และคุณเข้าได้ถึง เพราะคุณเคยเกิดอาการแบบนั้นมาก่อน คุณก็เข้าใจเขาแล้วก็ใจเย็นกับเขามาโดยตลอดแหละ ว่าคนเราเนาะประสบการณ์การเจอในเรื่องราวของความทุกข์หรืออะไรมาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน กว่าจะหลุดออกมาได้เนี่ย เขาคงจะต้องใช้เวลาเยอะ เพราะฉะนั้นบางครั้งอ่ะก็จะต้องมองในมุมมองของเขาด้วย บวกกับตัวของคุณก็รู้สึกสงสารเขาประกอบกัน มันมีทั้งความผูกพันความสงสาร แล้วก็มองว่าตัวของเขาเนี่ย น่าจะเคยเป็นแบบเราเมื่อในอดีตน่ะ เขาไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย ในส่วนของตัวเขาอ่ะ เขามองว่าการที่คุณเข้ามาเนี่ย มันทำให้ตัวของเขาอ่ะ รู้สึกได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ เออ จากคนที่มองว่าตัวเองเนี่ย เดท มันไม่มีอะไรดีมากไปกว่านี้แหละ กับการที่จะต้องชดใช้กรรมกับในสิ่งเรื่องราวต่างๆ ที่เขาเป็นฝ่ายเลือกเข้ามาในชีวิต แม้ว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องราวของหนี้สินที่บางอย่างที่ทำค้างเอาไว้ เขาก็จะต้องรับผิดชอบ และชีวิตของเขาก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาอาจจะอยู่ในขั้นของการหมดเนื้อหมดตัวหรือเงินนั้นน่ะ ที่เก็บไว้อะ มันก็ถูกออกไป โดนสาหัสสากรรจ์นั่นแหละ ก็เลยได้แต่คิดว่าตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะน่าจะเต็มที่ก็คือการทำงาน การได้ใช้ชีวิต แบบให้มันใช้หนี้หมดน่ะ แล้วก็มีเงินเก็บสักหน่อยนึง ไม่ได้คิดอะไรและในเรื่องราวของความรัก เขาอ่ะพอเจอกับคุณน่ะ เขาก็มองได้ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความคิดที่ดี มี mindset ที่ดี แล้วก็เป็นอะไรที่เขาอึ้งในหลายๆอย่างในความสามารถของคุณ บวกกับคุณใจดีกับเขาอ่ะ จนเขาก็แอบเคลิ้มไปเหมือนกันว่า อืม ก็มันก็ดีเนาะ เวลาได้พูดคุยกับคุณน่ะ แล้วมันก็สะสมมาเรื่อยๆ จนเป็นความผูกพัน หลายครั้งที่เวลาเขาหายไปเนี่ย คุณก็ไม่เคยเลยนะ ที่จะไปเอ่อถามไถ่ไปตามเขาหรือไปจู้จี้ขนาดนั้นน่ะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณแบบใช้ความสุขของตัวเอง กับการพัฒนาตัวตนไปเรื่อยๆ คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แล้วบวกกับตัวของคุณน่ะ ก็เป็นควีนถือเหรียญน่ะ ก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่ง และใช้ชีวิตได้ดีในการอยู่ตัวคนเดียว เช่นเดียวกันกับเขาอะ Knight of Pentacles ทั้งคู่มีพลังงานของความเป็นคู่นะ อืม ก็เลยเห็นมุมมองที่เขาเป็นในเวลาเนี้ย มันไม่แตกต่างจากคุณเมื่อในอดีต ระหว่างคุณกับเขาอาจจะอายุแตกต่างกันก็ได้ และบางครั้งเซนส์ของคุณน่ะ ก็สัมผัสได้ว่าคนคนนี้ยังต้องการได้รับการเยียวยาในบางอย่าง แต่ตัวเขาเลือกที่จะไม่อ่อนโยน แล้วก็ไม่ทำตัวเองแบบอ่อนแอให้ใครได้เห็น จะทำตัวเป็นแบบ The Emperor อย่างเงี้ย Chariot อย่างเงี้ย คือฉันไม่ได้เป็นไร ฉันอยู่ได้ ก็เพราะอีโก้ของเขานั่นแหละ เอามาบังหน้า เพราะข้างในของเขามันบอบช้ำมาก เขาจะให้ใครเห็นไม่ได้ ในวันที่เขาเดินออกมาจากในสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะ เขาจะต้องยอมรับกับตัวเองตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเยียวยา แต่ทุกวันนี้คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้ว เพราะเขาเอาเวลาที่เอ่อจะต้องมานั่งคิดในเรื่องราวของความเสียใจเนี่ย ไปหมกมุ่นน่ะ ใช้คำว่าหมกมุ่นกับงานน่ะ ทุ่มเทบ้าบอคอแตกแบบนั้นไปเลย แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะบางคนก็อาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ แต่ของเขาใช้วิธีของการทุ่มเทในการทำงาน นั่นก็คือเป็นการส่งผลดีต่อชีวิตของเขา ในความคิดของเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมีความรัก แต่เขามีความกลัว เขาไม่ได้กลัวความรักนะ แต่เขากลัวคนที่จะเข้ามาจะมาทำร้ายเขา จะมาอยากได้อะไรของเขา ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ การทำลายความรู้สึกของเขาเล่นกับความรู้สึก ซึ่งเขารับไม่ได้แล้วนะ กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาก็สาหัสสากรรจ์มาพอสมควร แต่ด้วยตัวของคุณเนี่ย มันขึ้นไพ่ The World ลึกๆแล้วเขารู้นะว่าคุณน่ะไม่มีจิตใจแบบนั้นน่ะ คุณไม่ได้เล่นกับความรัก ไม่ได้รู้เล่นกับความรู้สึก เพราะด้วยตัวของคุณน่ะเขาก็แอบมองได้ว่าคุณก็น่าจะเจออะไรมาหนักพอสมควร จากการที่คุณน่ะแข็งแกร่งได้ถึงทุกวันเนี้ย บางอย่างเขาก็เข้าได้ถึงว่าคุณน่ะกับเขาอ่ะมันมีพลังงานคล้ายๆกัน แต่ด้วยตัวของคุณอาจจะมีพลังงานที่เป็นแบบว่าปล่อยผ่านได้ง่ายไง หรือเหตุการณ์ที่คุณไปเจออาจจะหนักไม่เท่ากับเขา หรือบางทีอาจจะหนักกว่าเขา แต่คุณใช้วิธีการเยียวยาได้เป็นแบบ ถึง จุดน่ะ ด้วยตัวของคุณไม่มีอีโก้อย่างเงี้ย คุณก็ยอมรับแล้วก็ใช้เวลากับตรงนั้น แต่ของเขามันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย เขากึ่งๆจะยอมรับกับอีกกึ่งหนึ่งไม่ยอมรับ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเลยล่าช้าต่อการเยียวยา เพราะฉะนั้นการที่คุณเข้ามาเนี่ย เขาอะ แค่หวั่นใจเฉยๆว่า เออ มันจะดีกับตัวเขาจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ตัวเขามันจะเกิดอะไรผิดพลาดอีกไหม เขาจะต้องเสียใจกับบางอย่างไหม ถ้าเกิดมันไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดหรือสิ่งที่คุณคิด เพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาเข้าถึงความรู้สึกของคุณได้ว่าคุณน่ะ มีจิตใจที่ตรงกันกับเขานะ มีความเมตตาเขา แล้วก็สงสารเขา ใจดีกับเขามากๆอ่ะ ซึ่งเขาไม่เคยได้รับแบบนี้จากใคร เขามองคุณ เขาเข้าใจถึงความจริงใจของคุณ เพราะด้วยตัวของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่เป็นนักคิดที่ดีอ่ะ นั่นก็คือก่อนที่คุณจะทำอะไรหรือคุณจะรู้สึกอะไรกับใครได้อ่ะ นั่นแสดงว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจากจิตใจภายในของคุณลึกๆแล้วแหละ เพราะถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ตัวคุณเองก็เคยบาดเจ็บมา คุณก็คงจะไม่เสี่ยงหรอกกับการที่ลงไปเล่นกับความรู้สึกของใครโดยถ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้สึกนั้น เพราะนี่คือภาพในอดีตของคุณก็คือ นี่เลย ร้องไห้ เสียอกเสียใจ และกว่าจะปรับ balance ตัวเองมาได้ถึงทุกวันเนี้ย อาจจะหนักกว่าเขาซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นน่ะ ตรงเนี้ยให้คุณเข้าใจไว้ได้เลยว่าคนคนนี้ ซึ่งบางครั้งเขานิ่งเงียบจากคุณไป หรือเขาดู ignore เขาไม่ตอบคุณ นั่นก็คือบอกให้ตรงๆว่า เขาปฏิเสธคุณ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละ ช่วงที่มามาหายหายอ่ะ ช่วงที่เดินออกไปนั่นน่ะ เพราะเขากลัว กลัวว่า เขาจะไม่ได้รับความรัก กลัวว่าถ้า มันเป็นจริงแล้ว เขาอาจจะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณไม่ได้ด้วยก็ได้ หรือความแตกต่างอะไรหลายอย่าง เขาก็เลยไม่อยากเอาใจลงไปเล่นในความรู้สึก เขาก็เลยเดินออกไป อันนั้นน่ะไม่ผิดหรอก ถ้าคุณมองว่าเขาถอยอ่ะ ใช่ เขาถอย แต่ด้วยตอนนี้เขาน่าที่จะตระหนักรู้แล้วว่า อืม มันไม่น่าจะใช่แล้วแหละ ถ้าเขากลัวเขาก็จะไม่ได้ความรักที่ดีกลับมา และอีกอย่างการกลัวกับในประสบการณ์ของเดิมๆ ซึ่งมันเอามาเปรียบเทียบกับคุณไม่ได้ ซึ่งตัวของคุณอะเป็นควีนถือไม้อะ ควีนถือไม้ก็เป็นคนที่ใจนักเลงอะ ใจสู้ก็คือแบบไม่ ไม่จำเป็นต้องง้อใครในเรื่องราวของความรัก ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ แต่ถ้าจะรักก็คือรักจริงอะ ก็ไม่ได้เข้ามาหลอกกับใครด้วยเช่นกัน ด้วยเซนส์ของคุณน่าจะบอกกับตัวคุณว่า คนคนนี้จริงๆอ่ะ เขาน่าที่จะมีใจให้กับคุณแหละ แต่เขามีปัญหาในเรื่องราวของจิตใจของเขาอ่ะ ซึ่งมันจะต้องผ่าน อีกหลายน้ำอะ <laughs> กว่าเขาจะมีความตกตะกอนหรืออะไร คุณก็ปล่อยผ่านแหละ แล้วคุณก็มองว่าถ้ามันจะใช่มันก็คือใช่ แต่ถ้าไม่ใช่พยายามไปก็ป่วยการ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกะ ถ้าเรามั่นใจว่าเรารู้สึกกับเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเรา แต่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ยตัวของเขาอ่ะ เขามีการได้คิดอยู่แล้วแหละว่าเขาจะใช้เรื่องราวของความผิดหวังประสบการณ์เดิมอ่ะมาตัดสินคุณอ่ะ มันก็ไม่น่าที่จะใช่ ข้อดีของคุณมีต้องเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่มองล่ะ ในวันเวลาที่ตัวเขาอ่ะมีความทุกข์หรืออะไรหลายอย่างที่ตัวของคุณพูดอ่ะ มันส่งผลต่อใจเขามากมายว่าเขาจะต้องผ่านไปให้ได้ ตัวคุณก็เคยผ่านมาแล้ว แต่คุณอาจจะไม่ได้พูดเจาะจงลงไปตรงๆอะนะ เพราะว่าเขาจะรับไม่ได้ แต่คุณพอที่จะมองออกแหละว่าคนคนนี้เขาน่าจะประสบอะไรมาคล้ายๆกับคุณเมื่อในอดีต เขาก็เลยใช้เวลาตรงเนี้ย ตอนเนี้ยเลยนะ ก็คือ King of Swords แล้วก็เก้าดาบเนี่ย เขาคิดในเรื่องราวตรงเนี้ย ทบทวนหลายหนหลายครั้งแล้วว่าจะไปต่อกับคุณดีไหม หรือจะเดินออกไปดี แบบแปดถ้วยเมื่อกี้ เดินออกไปไปหาทิศทางใหม่ ทิศทางใหม่ของเขาก็คือบางทีบางคนก็อาจจะขออยู่คนเดียวไปเลยนะ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร เรื่องความรักตัดออกไป เพราะมีความรู้สึกว่าเป้าหมายของเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตกับการภาวนาหรือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆไป แต่คิดว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่ เพราะด้วยไพ่ The World เนี่ย มันจะต้องมีการเติมเต็ม และเขาก็ต้องการการเติมเต็ม ไม่ใช่ใครก็น่าที่จะเป็นคุณนั่นแหละ เพราะมันขึ้นไพ่ The Lover ก็ประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยนะ เดือนมิถุนาเลขหกเนี่ยมันเด่นมากที่ตัวเขาเนี่ย เขาก็จะตระหนักได้ว่าเขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าเขาจะต้องไม่กลัวและไอ้เรื่องราวของอดีตมันจะมาใช้กับคุณมันไม่น่าจะได้ เพราะด้วยตัวของคุณอะเป็น The Magician อะคุณเป็นคนที่คิดดีคิดบวกอะและสิ่งที่เขาสัมผัสได้มากไปกว่านั้น นี่ขนาดว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่การดูแลใส่ใจของคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างอะมันส่งผลให้ตัวเขามองว่า คุณให้เขาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขา หรือเขาเข้าใจว่าคุณน่าจะมีพลังงานของความเป็นคู่เป็นอะไรกับเขาเมื่อในอดีตอะเพราะมันขึ้นไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่พระขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่าเขาย้อนระลึกถึงในเรื่องราวของอดีต และก็ความผูกพันมากๆว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วกับการที่มาได้มาพบมาเจอคุณอะและยิ่งนับวันนับวันนะคำพูดของคุณอะไรของคุณเนี่ยมันส่งผลต่อใจเขาเยอะทำให้ตัวของเขาอะเริ่มที่จะมี passion เริ่มที่จะมีอะไรคิดหลายอย่างนอกเหนือจากการที่ว่าจะต้องอยู่คนเดียวและหลังจากนี้ไม่มีและความร้งความรักเปลี่ยนแต่มีการได้คิดว่าจะทำยังไงดีล่ะถึงจะได้มีครอบครัวกับเขาสักทีนึงซึ่งเป็นครอบครัวที่มันจะต้องสมบูรณ์นะก็คือเป็นทั้งเพื่อนพี่น้องเป็นทั้งคนรักเป็นอะไรได้ในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันน่าจะดีกว่าการที่จะอยู่เป็น The Hermit คนเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้น่ะเข้าใจได้ว่า ตัวคุณน่ะอาจจะมองภาพนั้นน่ะ ไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว และบางครั้งถ้ามันนานเกินไปมากกว่านี้ตัวคุณก็จะตัดภาพนั้นออกด้วยเช่นกัน เพราะว่าขี้เกียจ ไม่อยากเอาเรื่องดราม่าของใครมาใส่กระบาลตัวเอง เพราะคุณมองว่าตัวของคุณน่ะประสบความสำเร็จแล้ว คุณเยียวยาตัวเองเรียบร้อย คุณก็ควรจะได้รับความรักที่ดีๆสักครั้งหนึ่ง มันไม่จำเป็นที่จะต้องมารอใครอีกคนหนึ่งไหม ถ้าเขายังไม่พร้อม นั่นคือความรู้สึกของคุณ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาอะ ได้เคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วด้วยไพ่ห้าไม้เนี่ยว่าตัวของเขาอะไม่มายแล้วนะ ในเรื่องราวของความกลัว ความรัก แต่เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขามากกว่า <laughs> นี่ เพราะด้วยอะไร มาระยะหลังเนี่ยดูคุณเฉยอะ คุณไม่ได้ใส่ใจแล้ว เขาจะรักเขาจะให้สถานะหรือไม่ให้สถานะจะบอกจะมาเมื่อไหร่ก็ช่างแม่ง ไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้ว เพราะตัวของคุณเซฟตัวของคุณแล้ว เพราะคุณก็กลัวเหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแต่เขากลัวฝ่ายเดียว เพราะระยะหลังๆเนี่ยดูเขาดื้อด้านเหลือเกิน แบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ก็ปล่อย ปล่อยเลย แล้วคุณก็มามี passion กับตัวเอง เพราะคุณมองว่ายิ่งปล่อยให้พลังงานแบบเนี้ยมันอยู่ในตัวนานๆไปอ่ะ มันจะทำให้ตัวของคุณอ่ะ อาจจะกลับไปอยู่ในจุดจุดเดิม จุดที่เบื่อหน่ายเซ็งกับความรัก ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะใช่อ่ะ ความรักดีๆมันก็มีอยู่รายล้อมแหละ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเอง แล้วคุณก็กลับมามี passion กับในเรื่องราวของความรักอีกครั้งหนึ่ง โดยตัดเรื่องของเขาออก ไม่คิด พอคุณไม่คิดเท่านั้นแหละ เรื่องทุกอย่างมันเล่นตลก คือเขาส่องคุณตาแตกเลย ส่องมากๆ แล้วก็คาดหวังด้วยว่า เนี่ย เขาจะต้องมาพบมาเจอคุณให้ได้ เพราะเขาก็อยากได้ความสุขจากคุณอีกอ่ะ เขาขาดคุณไม่ได้นะ เพราะด้วยไพ่ของคุณอ่ะ เป็นไพ่เก้าเหรียญของเขาเป็นหนึ่งเหรียญอ่ะ King of Pentacles อ่ะ ยังไงซะ จะต้องมีการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ เขาอ่ะขาดคุณไม่ได้ด้วยไพ่เดวิล แล้วก็ไพ่ไนท์ เจ็ดเหรียญอ่ะ ขาดไม่ได้ ถ้าขาดเนี่ย ก็จะกลายเป็นคนแบบเนี้ย คล้ายๆเสียสติไปแล้ว <laughs> เพราะด้วยคุณอ่ะมีอิทธิพลต่อใจของเขาเยอะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาไม่กลัวแล้วแหละความรัก เขากลัวเพียงแต่ว่าคุณจะไม่รักเท่านั้นเอง แต่ตัวของคุณอ่ะไม่ใช่คนที่จะไปล้อเล่นกับความรักได้ถึงกับขนาดนั้น เพราะคุณก็ต้องการความรักที่ดี เช่นกัน ไพ่จึงแนะนำว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไปต่อนะคะ มันมีความสุขซึ่งกันและกันแหละ แล้วก็ มันเป็นในความรักที่ค่อนข้างที่จะลงตัวนะ เพราะมันเกิดขึ้นด้วยไพ่สี่ไม้ความเป็นครอบครัว ไม่อยากจะลงไปว่าเป็น twin flame ให้เป็นเนื้อคู่กันไปกันละกัน หรือ soulmate ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลงตัว มันจะเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นจากเดือนหกใช่ไหมที่เขาจะกล้า แล้วก็นับไปจากเนี้ย แปดวันหรือแปดสัปดาห์ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ หรือเดือนแปดน่ะ มันจะ ชัดเจนมากขึ้นเลยอะว่าเออเขาอาจจะมาขอคุณคบ หรือทำอะไรบางอย่างให้คุณได้มั่นใจว่าเขาต้องการเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ ด้วยไพ่อันนี้เลย ไพ่ Eight of Wands แล้วก็ไพ่สี่ไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาว่ามีตัวอะไรกันบ้าง F France Japan N Norway Z Zero Y YouTube C China นะคะ B Boy E England G Google Q สิบ P Poland D Dog W หรือ W H ฮ่องกง United R รัสเซีย O Auckland S สิงคโปร์นะคะ อ่ะ เราเอาไพ่อันนี้มาดูกันนะคะ เป็นไพ่ Soul Message Card นะคะ เขาบอกว่าก้าวต่อไปในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ต้องหยุดยั้งนะคะ แสดงความขอบคุณ เดี๋ยวเขาจะขอบคุณคุณที่คุณเข้ามาทำให้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกในเรื่องของความรักที่กล้าที่จะรักมากขึ้น แล้วก็รู้สึกปลอดภัย แบ่งปันแสงสว่างของคุณ คุณจะต้องเยียวยาเขานะ ด้วยความรักเนี่ยแหละ พลังแห่งการอธิษฐานเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีการอธิษฐานกันไว้ถึงได้มาเจอกัน อืม เลือกความซื่อสัตย์ คุณขอแค่ความซื่อสัตย์ทุกอย่างโอเคแหละ อืม แล้วการปล่อยทุกอย่างอ่ะคือการตัดสินใจนะคะ พอคุณปล่อยก็เป็นการเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็เข้าถึงจิตวิญญาณของเขาด้วยว่าเขาอ่ะ ตระหนักรู้ได้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ มันก็เลยเป็นการปลดเปลื้องพันธนาการของความกลัวของเขาออกไป จนหมดสิ้น อย่างนั้นเลย ไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ตอนนี้ห่างกัน เดี๋ยวมันจะมีแรงดึงดูดของคุณเนี่ยที่ดึงดูดเขาเข้ามา เพราะเขาปลอดภัยที่จะรัก แล้วคุณก็ปลอดภัยที่จะรัก วัยแตกต่างกันเป็น True Love เป็นรักแท้ จะต้องผ่านการเรียนรู้กันอีก การเข้ามาครั้งนี้ แล้วก็มีโอกาสสมหวังอย่างมากมาย เพราะว่าตัวของเขาได้เคลียร์อดีตได้เรียบร้อย เพราะคุณนั่นแหละ ปล่อยไปตามสถานการณ์ จะมีความรักโรแมนติกเป็น past life relationship และได้ไปต่อเป็นแบบรักแท้แล้วแหละนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ใต้ข้างล่างจะมีคำว่าสมัครนะคะ ก็กดสมัครได้สมัครไปเป็นสมาชิกกับแพน ถวายดอกบัวเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ใต้คลิปก็จะมีตะกร้า ก็หักค่าคอมมิชชั่น ตรงเนี้ยแพนก็นำไปทำบุญก็เท่ากับได้สนับสนุนและได้ทำบุญด้วย มีคลิปสั้นๆหนึ่งนาทีสามนาทีดูได้ แล้วก็คลิปทุกคลิป ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless จะใช้การไถฝืดหรือเลือกดูเป็นแบบยอดนิยม หรือเป็นแบบเก่าที่สุดก็ได้ หลายคนไปดูก็ยังคงแม่นอยู่ เพราะมันไม่ได้หมดอายุอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีหนังสือ ที่แพนเรียบเรียงเองไพ่ทาโร่ จากเดิมร้อยเอ่อสองร้อยห้าสิบก็จะเหลือสองร้อย ไพ่จากหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเหลือหนึ่งร้อยรวมกันทั้งชุดก็เป็นสามร้อยบาท หรือใครจะซื้อแยกก็ได้นะคะ แอดไลน์ panlovetarot ก็ใกล้หมดแล้ว จริงๆแหละมันหมดไปแล้วรอบนึง แล้วก็ได้เรียกร้องกันมาสั่งมาอีกก็เลยขยายเพิ่มไปให้ได้ซื้อกันอีกนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่นที่มันถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะคะ แผ่นทองพระแม่รัศมีนี่ ก็ยังมีอยู่ของป้าพิฆเนศก็ยังมีอยู่ซึ่งแพนก็ใช้อยู่แล้วก็งานเข้าเยอะเงินเข้าเยอะดีนะก็ใช้ได้ทุกคนเลยนะคะจากแผ่นละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็จะเหลือหนึ่งร้อยบาทก็โปรโมชั่นด้วยเช่นกันรายละเอียดเหมือนเดิมไปที่ panlovetarot สั่งกันมาได้ของมีจำนวนจำกัดนะคะอันนี้เขาปลุกเสกมาจากอินเดียเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก็ไปใส่หลังเคสได้เลยนะคะอืมดีทั้งคู่แหละเพราะว่าพระแม่กับป้าพิฆเนศเข้ามาคู่กันก็เช่าไปทั้งคู่อ่ะสองร้อยเองค่าส่งห้าสิบบาทไม่น่าซีเรียสเลยได้ลดไปเกือบร้อยบาทโคตรคุ้มอ่ะนะคะส่งคู่อ่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแยกวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วหวังใจว่าเอ่อจะดูคลิปแพนไปอีกยาวๆนานๆนะฝากชุมชนด้วยไปดูข่าวสารวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย